การปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วยผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม การปฏิบัติตัวก่อนการผ่าตัด หนึ่ง การเตรียมความพร้อมตั้งแต่ที่บ้าน ได้แก่การเตรียมสถานที่ การเคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางทางเดิน ที่อาจจะเสี่ยงต่อการลื่นล้มได้ การจัดเตรียมวางสิ่งของต่างๆ ให้อยู่ในระดับเอวเพื่อให้หยิบจับได้ง่าย ใช้โถส้วมแบบนั่งแทนการใช้แบบนั่งยองๆ อาจจะมีการติดราวจับที่บริเวณโถส้วม เพื่อช่วยในการทรงตัวและป้องกันการล้ม การเคลื่อนย้ายที่นอนลงมาชั้นล่าง และวางแผนคนช่วยดูแลประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์หลังจากการผ่าตัด
ก่อนเข้าโรงพยาบาลไม่ควรนำสิ่งของมีค่าติดตัวไป
สอง การเตรียมกล้ามเนื้อขารอบหัวเข่าให้แข็งแรง โดยท่าที่หนึ่ง ให้ผู้ป่วยนั่งหลังตรง หลังพิงพนักพิง หลังจากนั้นให้เหยียดเข่าตรงเกร็งค้างไว้ สิบ วินาที แล้วงอเข่าดังเดิม ทำซ้ำๆวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย รอบ ท่าที่สอง ผู้ป่วยนอนหงาย เหยียดเข่าตรง เกร็งค้างไว้ สิบ วินาที แล้ววางลง ทำวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย รอบ ท่าที่สาม ผู้ป่วยนอนหงาย เหยียดเข่าตรง และยกสูงขึ้นจากพื้นค้างไว้เป็นเวลา สิบ วินาทีแล้วปล่อยลงช้าๆ ทำประมาณ สิบ ครั้ง หรือจนกระทั่งเริ่มรู้สึกเมื่อย ท่าที่สี่ ให้ผู้ป่วยนั่งหรือนอนหงาย โดยกระดกข้อเท้าขึ้นลงทั้งสองข้าง ข้างละ สิบ ครั้ง ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงให้ทำอย่างน้อย สามสิบ ครั้ง การบริหารท่านี้สามารถทำได้ทันทีหลังจากการผ่าตัดเสร็จ การปฏิบัติตัวก่อนการผ่าตัด ก่อนการเข้าห้องผ่าตัด หนึ่ง ให้ผู้ป่วยฝึกการหายใจโดยการนอนหงาย หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ แล้วเป่าออกทางปากเบาๆ ทำซ้ำๆประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้ง สอง เมื่อได้รับน้ำยาสำหรับอาบน้ำและสระผมแล้ว ให้อาบน้ำในช่วงเย็นและช่วงเช้าก่อนการผ่าตัด เพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อภายหลัง สาม ให้งดน้ำงดอาหารก่อนการผ่าตัด แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง โดยจะมีพยาบาลมาแนะนำเวลาที่ท่านจะต้องงดน้ำและงดอาหาร สี่ ช่วงเช้าของวันผ่าตัด ท่านจะได้รับการเตรียมพื้นที่ผิวบริเวณหัวเข่า ได้แก่การโกนขน การฟอกผิวหนังด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ห้า ให้ถอดชุดชั้นใน เครื่องประดับ นาฬิกา ฟันปลอม ก่อนการเข้าห้องผ่าตัด หก ผู้ป่วยจะได้รับยาระงับความรู้สึกโดยการฉีดเข้าทางช่องไขสันหลัง แต่บางรายอาจจะมีการพิจารณาให้ยาระงับความรู้สึกโดยการดมยาสลบ การปฏิบัติตัวหลังการผ่าตัด หนึ่ง เมื่อผู้ป่วยรู้สึกตัวดี ให้ผู้ป่วยสูดหายใจเข้าทางจมูกลึกๆ แล้วผ่อนลมออกจากปากช้าๆ โดยจะทำสิบครั้งทุกๆชั่วโมง หากมีเสมหะ ให้ผู้ป่วยสูดหายใจเข้าทางจมูกลึกๆ จากนั้นกลั้นหายใจไว้สักครู่แล้วไอออกมา สอง ผู้ป่วยจะได้รับการตรวจวัดชีพจรและวัดปริมาณของปัสสาวะที่ออกมาทุกๆชั่วโมง เพื่อประเมินความสมดุลของระบบไหลเวียนเลือด สาม ผู้ป่วยที่ได้รับยาระงับความรู้สึกทางไขสันหลัง ให้นอนราบหนุนหมอนได้หนึ่งใบ อย่างน้อย แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง จากนั้นสามารถเปลี่ยนอิริยาบถได้ และผู้ป่วยที่ได้รับยาระงับความรู้สึกโดยการดมยาสลบ ถ้าไม่มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ให้นอนหนุนหมอนได้ แต่ถ้ามีอาการดังกล่าว ให้นอนราบไม่หนุนหมอน แล้วให้ตะแคงหน้าไปทางด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้สำลักเอาเศษอาหารเข้าปอด สี่ ผู้ป่วยจะได้รับการบรรเทาอาการปวด โดยจะมีการฉีดยาระงับปวดเข้าหลอดเลือดดำ และการรับประทานยาแก้ปวด อาการปวดจะลดลงในระยะเวลา สี่ถึงห้า วัน และอาจจะมีอาการปวดบ้างใน สอง สัปดาห์แรกของการทำกายภาพบำบัด ห้า เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อเข่าติดในลักษณะเข่างอ ให้วางขาข้างที่ทำการผ่าตัดส่งบนหมอน ในท่าเข่าเหยียดตรง โดยจะมีการใช้หมอนรองใต้ข้อเท้า หก เมื่อผู้ป่วยตื่นดีจากการได้รับยาระงับความรู้สึกแล้ว สามารถรับประทานอาหารและดื่มน้ำได้ตามปกติ การปฏิบัติตัวหลังจากการผ่าตัด หนึ่ง วัน หนึ่ง ในการพลิกตะแคงตัวให้ผู้ป่วยใช้มือเหนี่ยวรั้งก้านเตียงเพื่อช่วยในการเปลี่ยนอิริยาบถ สอง ลุกขึ้นนั่งบนเตียงอย่างน้อยวันละสองครั้ง สาม บริหารกล้ามเนื้อและข้อต่อเหมือนก่อนการผ่าตัด หลังจากการผ่าตัด สองถึงสาม วัน ให้ผู้ป่วยนั่งห้อยขาข้างเตียง ฝึกงอเข่าและเหยียดเข่าให้ได้มากที่สุด โดยระยะแรกอาจจะรู้สึกตึงบริเวณหัวเข่า โดยการเหยียดเข่า ถ้ารู้สึกว่าเหยียดเข่าได้ไม่สุดช่วง ให้ใช้ขาข้างที่ดีช้อนขาข้างที่ผ่าตัดให้เข่าเหยียดได้ตรง และถ้ารู้สึกว่างอเข่าได้ไม่สุด ให้ใช้ขาข้างที่ดีกดเข่าข้างที่ผ่าตัดจนกระทั่งงอได้อย่างน้อย เก้าสิบ องศา หลังจากการผ่าตัดวันที่สี่ เมื่อสภาพร่างกายของผู้ป่วยมีความพร้อม ผู้ป่วยจะได้รับการฝึกให้ยืนข้างเตียง ฝึกยืนลงน้ำหนักตามแผนการรักษา และสามารถเคลื่อนย้ายตนเองได้ โดยมีการใช้ไม้พยุงช่วยเดิน และบางรายจะได้รับการรักษาทางกายภาพบำบัด การปฏิบัติตัวเมื่อกลับไปอยู่ที่บ้าน หนึ่ง ให้ผู้ป่วยทานยาตามที่แพทย์สั่งจนหมด ยกเว้นถ้ามีอาการแพ้ยาได้แก่ มีผื่นคัน แน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก ให้หยุดรับประทานยาแล้วรีบไปโรงพยาบาลใกล้บ้าน พร้อมทั้งนำยาที่ได้รับประทานหรือซองยาไปด้วย สอง ไปตรวจตามที่แพทย์นัด หากมีอาการผิดปกติให้ไปตรวจก่อนกำหนดได้ สาม หมั่นบริหารกล้ามเนื้อและข้อต่ออย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อฝ่อลีบและข้อติด สี่ หมั่นดูแลแผลผ่าตัดให้สะอาดอยู่เสมอ ไม่ให้เปียกน้ำ โดยเมื่อครบ สิบถึงสิบสี่ วันหลังจากการผ่าตัดและการตัดไหม ถ้าแผลแห้งดี สามารถอาบน้ำได้ตามปกติ
ห้า ควรรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กหรือวิตามินซีสูง เน้นอาหารที่มีแคลเซียมสูง เพื่อบำรุงกระดูกและบำรุงเลือด เช่น แกงจืดตำลึง น้ำพริกปลาร้า และน้ำส้มคั้น เป็นต้น
หก ควบคุมน้ำหนักตัวอย่าให้อ้วน เจ็ด ระวังการหกล้มหรือการกระแทก เนื่องจากข้อเข่ายังไม่แข็งแรง ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเดินและหลีกเลี่ยงการขึ้นลงบันไดในระยะแรก การขับรถเริ่มทำได้หลังจากการผ่าตัดประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ แปด อาการผิดปกติที่ต้องมาพบแพทย์ทันที ได้แก่ อาการปวด บวม บริเวณขา น่อง รวมถึงข้อเท้า เก้า หลีกเลี่ยงการยกของหนัก ผลักของหนัก หรือการรับน้ำหนักที่มากเกินไป
สิบ ควรหลีกเลี่ยงการนั่งยองๆ นั่งคุกเข่า นั่งพับเพียบ หรือนั่งขัดสมาธิ ควรนั่งเก้าอี้ที่มีความสูงระดับเข่าและมีพนักพิงหลัง